ครับเชิญท่านธีรัจชัยพันธุมาศครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรัจชัย พันธุมาศผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังพรรคก้าวไกลขออนุญาตหารือท่านประธานดังนี้นะครับเนื่องจากพื้นที่หนองจอกมีนบุรีมีพี่น้องมุสลิมมากกว่าร้อยละห้าสิบนะครับได้มาร้องเรียนอย่างผมว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดีอาระเบียแพงกว่าที่ควรจะเป็นปัจจุบันนั้นราคาประมาณ สองแสนหกหมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น นะครับและในประเทศไทยนั้นมีผู้แสวงบุญชาวไทยประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คนต่อปีนะครับไปแสวงบุญสาเหตุจากการผูกขาดสายการบินเช่าเหมาลำและสองจากการประสานงานของเจ้าหน้าที่ประสานงานหาค่าเช่าที่พักล่าช้าทำให้ค่าเช่านั้นแพงช่วงใกล้วันอีดนะครับรวมถึงการผูกขาดเรื่องอื่นขอท่านประธานได้โปรดประสานงานไปยังรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดแก้ปัญหาฮัจญ์แพงด้วยครับ สองปัญหาการข้ามถนนในถนนสองเส้นหลักนะครับอันที่หนึ่งคือถนนเทียบวารีมีสามจุดจุดที่หนึ่งคือหมู่บ้านนันทวันห้าซอยเลียบวารีสิบเอ็ดจุดที่สองหมู่บ้านอมรทรัพย์หนึ่งซอยเลียบวารียี่สิบห้าจุดที่สามหมู่บ้านนันทวันสิบซอยเลียบวารีสามสิบเจ็ดแขวงโคกแฝดเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับมีหมู่บ้านขนาดใหญ่ประชาชนอาศัยจำนวนมากนะครับมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งขอตั้งติดตั้งสัญญาไฟจราจรข้ามถนนแบบกดปุ่มและทาสีทางม้าลายด้วยครับ ถนนที่สองคือถนนลาดดอนอุทิศนะครับตรงหมู่บ้านฉัดหลวงซอยราษฎรอุทิศ ห้าสิบสี่นะครับและปากซอยราษฎรพัฒนาตลาดแยกบาแลแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครอีกสองจุดนะครับนะครับสองถนนสองเส้นนี้นะครับขอให้มีการตัดตั้งสัญญาณไฟจราจรแบบกดปุ่มและทาสีทางม้าลายเนื่องจากมีอุบัติเหตุมากเลยครับ เรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องไฟส่องสว่างนะครับตรงถนนสามสายนะครับคือหนึ่งถนนราษฎรอุทิศสองถนนเลียบวารีสามถนนเชื่อมสัมพันธ์ซึ่งเป็นถนนเส้นทางหลักของประชาชนในเขตหนองจอกมีนบุรีไฟดับมายาวนานมากช่วงหลายช่วงไม่รับการแก้ไขเคยมีการหารือมายังสภาแห่งนี้แล้วแต่ไม่นำแก้ไขขอท่านประธานได้โปรดแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดแก้ไขทำให้ไฟติดส่องสว่างด้วยครับ